และในวันนี้ ทุกอย่างที่ผมขุด มันก็จะ drop เป็นไอเทมใหม่สุดโกง ตั้งแต่อาวุธสุดโกงต่างๆ ไปจนถึง structure แบบใหม่ ซึ่งผมจะใช้ไอเทมพวกนี้จัดการมังกรได้ไหม ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม minecraft มันเองนะครับ โอเคครับผมมา ในตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถเริ่มด้วยการขุดต้นไม้ได้แล้วฮะ เพราะถ้าเราขุดนั้นมันจะกลายเป็นอย่างอื่นก็ผมมา เดี๋ยวเราขุดให้ดูแล้วกัน อุ้ยเดี๋ยวมาขุดลงมาแบบนี้เลยเหรอ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะมีเป็นแบบรั้วนะครับผม อันนี้ได้อะไรอ่ะ อ๋อที่ย้อมสีฟ้านะฮะ โอเคเอาเป็นว่าขุดไปก่อนแล้วกันก็ผม เพราะว่าเราขุดหญ้าน่าจะดีกว่าไหมเนี่ย มี stick นะครับขุดไป ขอของมีประโยชน์หน่อยได้ไหมฮะ อุ้ยที่ขุดดิน โอเค อุ้ยได้อะไรวะเนี่ย โอ้โห มีเป็นบอกว่าพีระมิดเพชรด้วยเหรอ แล้วก็ไอเทมยักษ์ครับผม โอ้โหอะไรอ่ะ เก็บมาก่อนเลย ว่ามันเต็มช่องเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ มันจะเก็บได้ยังไงเนี่ย มันไม่เข้าตัว อ๋อนี่ไง มีเป็นดาบกับขวานนะครับผม ขวานทำอะไรได้ฮะ ไหนลองตัดดูดิ ชื่อ อุ้ยคุณผู้ชม มันหายไปทั้งป่าเลยอะอะไรวะเนี่ย โอ้โห โล่งเลยครับผม เมื่อกี้มันจะเป็นป่าอยู่เลยนะ แล้วถ้าผมตบล่ะ อุ้ย ได้นี่แค่ถือดาบนะ โอ้เกินไปว่ะ ถือว่าได้อาวุธสุดเจ๋งมาแล้วฮะ อุ้ยเดี๋ยว มีไอเทมจิ๋วด้วยเหรอ อันนี้เป็นดาบนะครับผม คลิกขวาปุ๊บ อุ้ย สามารถพุ่งได้ฮะ ดูดิ โอ้สามารถบอกว่าทำให้เราบินได้อย่างนี้เลยอ่ะโอ้โคตรโกง แล้วแบบตอนนี้ผมกำลังขุดภูเขาเลยเหรอ โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ พังหมดเลยฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ของ drop เต็มเลย เริ่มจากอะไรดี รองเท้าเหรอ มันเป็นสีรุ้งด้วยอ่ะใส่ไปก่อนแล้วกันฮะ โอ้ ของเพียบเลยครับผม อันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบว่า structure ใหม่ปะเนี่ย โอเคเก็บมาก่อน อุ้ยคุณผู้ชม เยอะจริงอะไรจริงว่ะ มีเป็นดาบ amethyst ด้วยนะครับผม อุ้ย Eye of Ender เหล่านี้เป็นไรอ่ะ เลื่อยเหรอ ผมได้เลื่อยด้วยฮะ แล้วก็ตรงนี้เก็บอะไรก่อนดีอ่ะ โอเค ตอนนี้ผมเก็บมาหมดแล้วฮะ เดี๋ยวลองเป็นแบบว่าขวานก่อนแล้วกันนี่ ขวานเพชรใช่ไหม คลิกขวาไปครับ อู้ สามารถระเบิดได้ครับผม แล้วถ้าคลิกรัวๆล่ะ โอ้ก็คือทำให้เราบินได้เลยนั่นเอง เกินไปเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ทำให้เราบินได้ใช่ไหม แล้วก็ amethyst sword ครับผม ไหนลองตบหน่อย ชืบเฮ้ย อู้ ตบแล้วบอกว่ามีพลัง amethyst อะคุณผู้ชม อุ้ย ขนาดของ drop จากไก่เนี่ยยังเป็นอย่างอื่นเลย เอาละฮะ ไอโล่นี้สามารถบอกว่า อู้ เฉือนได้เหรอ โอ้โหโอเค โอเค มาที่น้องไก่นะครับ คลิกขวาไปครับผมนี่เฉือนไปเลย แล้วก็ trident ครับผม อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน คลิกขวาไปนะครับ เป็นการบอกว่าปา trident จำนวนมากครับผม ซุปเปอร์แอปเปิลทองเลยฮะ คลิกขวากินไปครับผม อู้คุณผู้ชม เราได้เอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย เราเนี่ยแอปเปิลทองก็กินไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมมีที่ขุดนี่ด้วยฮะกี่อันวะเนี่ย ผมลองขุดเลยได้ไหมจัดไปครับผม อุ้ยอะไรอะคุณผู้ชม ผมกำลังร่วงลงไปฮะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย ของบอกว่าเป็นล้านเลยครับผมแย่แล้วอุ้ยเยอะเกินผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องขึ้นมาครับผมมันไม่ได้การแล้วอ่ะเราจะไปอยู่สักตรงไหนดีเดี๋ยวนะโอ้กล่องเยอะจัดครับผม เอาโมที่ขุดนี้เก็บไว้ก่อนเลยนี่ lucky block เหรออุ้ยผมอยากลองอ่ะ อ๋อเหมือนจะแบบว่าใช้งานไปแล้วนะฮะสุ่ม structure ขึ้นมาเหรอแต่ว่าผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะอ๋ออย่างต่อไปนี่ดีกว่าเป็นบอกว่าพีระมิดเพชรเหรอวางไปครับปึ๊บอู้ของจริงครับผมตามปกเลยอ่ะ ข้างในมีของอะไรไหมฮะไหนดูซิขอที่ขุดธรรมดาหน่อยดิอันนี้ที่ขุด emerald ฮะไหนลองดูดิทำไมมันดูขุดอะไรไม่ได้เลยอ่ะคลิกขวาโอ้โหคลิกขวาแล้วระเบิดครับผมเดี๋ยวก่อนนะขอลงมาหน่อยนี่ข้างในก็จะมีแบบแอปเปิลทองเพียบเลยฮะกับเพชรครับผมดาบเทพคุณผู้ชมหยิบมาก่อนเลยเนาะ แล้วก็ทีนี้ผมขอขึ้นมาหน่อยอุ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่าแต่ละไอเทมเนี่ยอันตรายมากเลยฮะผมว่าเดี๋ยวเราไปลองหาเพื่อนดูดีกว่าแบบว่าหมู่บ้านอะไรเงี้ยอุ้ยเจอแล้วคุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวก่อนหมู่บ้านนี้เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านร้างนี่หว่าโอ้โหแล้วผมจะหาเพื่อนได้ยังไงแล้วไอ้นี่มันคืออะไรวะเหมือนจะเป็นโดมนะครับผมไหนขอลองวางหน่อยสิจัดไปครับโอ้คุณผู้ชมมันระเบิดเลยอะส่วนทางเข้าเนี่ยเดี๋ยวทุบเข้าจากด้านบนเลยแล้วกันก็มาดิครับโดดไปครับผมอุ้ยเดี๋ยว ข้างในบอกว่า มีของ drop ด้วยธนูเดี๋ยวก่อนอยากได้ธนูอ่ะขอเก็บมาหน่อยนะครับข้างบนจะมีอะไรหรือเปล่านะปีนมาดูหน่อยปึ๊บนี่อ๋อมันจะไม่มีอะไรคุณผู้ชมเป็นบอกว่าแค่ห้องสมุดเลยฮะ ออกได้ไหมขอขุดดีๆหน่อยใช้นี้ก็ได้ปึ๊บออกมาโอเคออกมาได้อยู่ครับผมต่อไปอันนี้จะเป็นบอกว่า Sniffer Temple เหรอ ไหนขอลองหน่อยครับวางไปก็ผมโอ้นี่ไงกลายเป็นบอกว่าพีระมิดสีแดงเขียวฮะข้างในก็จะมี Sniffer นั่นเองตามชื่อเลย ผมอยากลงไปแบบเงียบๆอ่ะอันนี้คงไม่เป็นไรมั้งขุดไปครับโอ้ ระเบิดอีกแล้ว ลงมาก่อนลงมาก่อนเปิดไปครับผมก็จะมีเป็นแบบไข่ sniffer เหรอแล้วก็ของพวกนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ฮะเออว่ะแล้วไอ้ดาบนี้มันทำอะไรวะเนี่ยดาบบอกว่าโคตรจะซิกแซกเลยฮะ คลิกขวาครับผมสามารถ stun mob ได้ไหนลองหน่อยไหนลองหน่อยทีนี้ลองคลิกขวาครับได้ปะอุ้ยนี่ไงโดน stun ครับผมแล้วก็ตบไปนี่เอาล่ะทีนี้เป็นบอกว่าระเบิดอูฐนะฮะอ๋อเดี๋ยวก่อนระเบิดอูฐอย่างงั้นเหรอวางไปดิโอ้โหระเบิดเลยครับผมอุ้ย แล้วก็จะมีของ drop นะฮะเฮ้ยระเบิดอูฐน่าจะแรงอยู่นะเนี่ยดาบอูฐโอ้ทำอะไรได้ฮะเนี่ยสงสัยต้องลองกับวัว สวัสดีครับสวัสดีครับตบเหรออู้ ตายเลยครับผม อุ้ยโหดอยู่นะอ๋อแล้วทีนี้เนี่ยขอลองนี่หน่อยธนูครับผมคลิกขวาไปโอ้โหคุณผู้ชมมันยิงแบบว่าพังแบบนี้เลยอ่ะโหดเกินคุณผู้ชมทะลวงได้หมดเลยฮะธนูอะไรวะเนี่ย แล้วทีนี้นะครับผมรู้สึกว่านี้เนี่ยน่าสงสัยนะดวงตาแห่งพระเจ้าคลิกขวาเพื่อสุ่ม structure ไหนลองดูสิปึ๊บคลิกขวาไปครับผมอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง structure fossil ฮะอุ้ยสุ่มได้จริงด้วยอีกอันหนึ่งครับผมอุ้ยอะไรอ่ะพีระมิดอย่างนั้นเหรอยังไม่เด็ดพอฮะคลิกขวาไป อันนี้เดี๋ยวฟอสซิลอีกเหรออีกรอบหนึ่งฮะโอ้อะไรอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยว แบชั่นนะครับผมอุ้ยของหายหมดเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ไม่ต้องห่วงเลยฮะของใหม่มาเร็วมาก หาไปก่อนละกัน เหมือนที่นี่จะเป็นสถานที่เกิดเหตุนะฮะอะไรกันวะครับเนี่ยอุ้ยของเรายังหายไม่หมดนี่ ขอเก็บหน่อยแล้วกันเออว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดาบจิ๋วเพชรหน่อยไหนดูซิทำอะไรได้ฮะคลิกขวาที่ม็อบนะครับผมอุ้ยคุณผู้ชมมันบอกว่ากลายเป็นแบบแช่อยู่ในลาวาไหนลองน้องวัวใหม่ดิอุ้ยอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็มีเพชรเด้งออกมาด้วยฮะ โคตรแปลกแล้วก็มีที่ขุดนี่ด้วยที่ขุดยักษ์ครับผมไหนดูซิลองขุดดูครับอุ้ยคุณผู้ชมเอาอีกแล้วตกมาครับผมเรียบร้อยดีนะเราไม่ตายเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ใหม่ครับผมคลิกขวาไปเสก structure นะครับโอ้โห End City ครับผมเสกไปอีกฮะอุ้ยมี stronghold อยู่ข้างใต้เหรอโอเคขอต่ออีกฟอสซิลนะฮะมีอะไรครับโอ้ป้อม pillager อุ้ยอะไรอ่ะเอาอีกแล้วเหรอไอ้นี่มีเป็นผมว่า jungle temple ลอยอยู่ด้วยฮะเอาอีกเอาอีกปุ๊บ End City มาดิอู้ Nether Fortress เหรอแจ่มเลยครับเจ้านี้เสกมันให้หมดโคตรวุ่นวายคุณผู้ชมอุ้ยแล้วมาเสกได้เรื่อยๆเลยเหรอโอ้โหอุ้ยแมนชั่นคุณผู้ชมของจริงจัดฮะ เอาเป็นว่าอันนึงมี bed โผล่มาหรือเปล่า ขอหาหน่อยชืบนี่มาตรงนี้มาตรงนี้โอเค bed เอ้ยแต่ว่าเหมือนมันจะไม่จำเป็นปะอ๋อนี่ไงเรามีเยอะแล้วงั้นผมว่าจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้แมนชั่นผมคิดว่าเราเลือกเลยดีกว่าว่าจะเอาอะไรไปลุยมั่งฮะของก็จะมีประมาณนี้แหละเว้ยแต่ขอลองนี่หน่อยดาบ scout ครับผมทำอะไรได้อะเอาละฮะจังหวะนี้ตบ evoker ไปครับผมอู้ระเบิดแล้วผม อุ้ยโหดจัด มาดิมาดิ trident ไหม trident ไหมเอ้ยโดนไป โอ้คุณผู้ชมไม่ได้การแล้วฮะออกมาจากที่นี่เร็ว ถ้าเขาบอกว่าข้างใต้เนี่ยมันมีแบบว่า stronghold แล้วใช่ไหม งั้นเราก็ควรลงไปดีกว่าฮะอ๋อแต่ก่อนอื่นเลย buff แอปเปิลทองเพิ่มหน่อยดีไหมอะเดี๋ยวตายนะครับผมต้องขุดแถวประมาณนี้แหละไหมอุ้ยนี่ไงนี่ไงแอปเปิลทองขอหน่อยครับโอ้ของเยอะจนแบบเลือกไม่ถูกอะแต่ผมว่าของยักษ์น่าใช้ได้ผลอยู่โอเคนี่ไงมาละจัดไปครับชึบกินไว้แล้วก็แอปเปิลทองอันใหญ่กินมันให้หมดอะอะไรที่ว่าดีนะฮะโอ้น่าจะกินไปแล้วแหละคุณผู้ชมเอาล่ะ stronghold มันอยู่ไหนไปหากันเลยดีกว่าฮะแต่เราต้องค่อยๆขุดนะไม่งั้นบอกว่าขุดแล้วมันหายทำไงอะที่ขุดจิ๋วนี้ช่วยได้ไหมฮะ ไหนลองหน่อย จัดไปครับผมจืบขุดไปนะฮะที่ขุดจิ๋วโอ้โหของจริงคุณผู้ชมจิ๋วแต่แจ๋วฮะอันนี้เนี่ย อุ้ยนี่ไงเจอแล้วดีนะที่ใช้ที่ขุดนี้เพราะว่าแบบเหมือนมันจะไม่ทำลาย structure นะครับผมเอาล่ะอยู่ไหนกันนะตอนนี้ต้องแบบว่าหาด้วยวิธีที่มันธรรมดาที่สุดอ่ะอันนี้น่าจะได้อยู่นี่ไงค่อยๆขุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดจากตรงนี้ด้วยอุ้ยเจอเลยคุณผู้ชมอุ้ยโชคดีจัดสวัสดีครับผมได้ Eye of Ender มาด้วยนะ เดี๋ยวเอาบอกว่าเอาตัวไปที่นู่นก่อนดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเผลอพังขึ้นมาทำไงอ่ะใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไปกันเลย อย่างรวดเร็วฮะโอเค ขุดขึ้นนะครับผมไปกันเลยฮะโอ้เดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้โห ช้างตรงนี้หายไปแล้ว เอาอะไรก่อนดีอ่ะนี่ด้วยธนูครับผม ยิงไปดูซิ พังหมดเลย โอเคขึ้นมาดูหน่อยพังจริงหรือเปล่ามังกรเดี๋ยวพึ่งนะโอเคพังได้จริงฮะ แล้วถ้าเป็นแบบว่าที่ขุดนี้ล่ะผมอยากลองขุดอ่ะ เฮ้ยมันจะดีป่ะวะคุณผู้ชมหายไปช้างหนึ่งเลยนะยังก่อนยังก่อนเอาธนูเนี่ยแหละฮะระเบิดไปเลยครับระเบิดมันให้หมด ยิงอู่ธนูนี่โคตรโกงอ่ะ ยิงไปให้หมดครับปึ๊บอันนี้ยังไม่พังโอเคต่อ มาดิมาดิ ยิงไปครับ อันสุดท้ายเอาล่ะทีนี้เนี่ยผมลองเสก structure หน่อยดีไหม มาได้จริงคุณผู้ชมโอ้เสกไปดิครับเพิ่มความวุ่นวายครับผมอุ้ยตอนนี้เนี่ยมี stronghold ที่นี่ด้วยฮะเสกไปดิเสกไปดิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยววุ่นวายจริงด้วยฮะเฮ้ยมังกรอยู่ไหนแล้วขอลองดาบอันนี้หน่อยแล้วกันนี่ดาบยักษ์ครับผมเพียงแค่เราวิ่งเนี่ยมันก็ตายหมดแล้วนี่ใช่ไหม ดู Enderman พวกนี้ซะ วิ่งครับผมโอ้โหตายหมดเลย ตายตายวิ่งมังกรเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวตายขนาดนี้เลยเหรอมังกรมาแล้วครับอาจจะมี lag บ้างนิดหน่อยนะครับผมไม่รู้มันยังไหวหรือเปล่า เอ้ามันยังพังไม่หมดนี่หว่าโอเคเหลือนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้น่าจะได้หมดได้แล้วเว้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วเอาล่ะถือดาบเอาไว้นะครับแล้วก็ไหนลองเดินใส่มันดูดิตายหรือเปล่า Enderman ยังตายเลยนี่วิแบบนี้ไม่ตายว่ะแล้วถ้าตบอ่ะอุ้ย ตบก็แรงอยู่ครับผมแต่ว่าไม่ถึงกับทีเดียวตายนะ แล้วถ้าเป็นแบบว่าธนูล่ะเนี่ยผมยิงธนูเข้าไปครับผมอ่ะโล่โล่โล่ หรือจะเป็นดาบ scout อุ้ยดาบ scout ก็แรงเหมือนกันคุณผู้ชม มาดิมาดิ ดาบ amethyst อ่ะอุ้ยคุณผู้ชมมันทะลุไปแล้วขอลอง trident บ้างเด้อเอาล่ะ trident ปาไปครับอุ้ยไม่โดนไม่โดนปา trident เดี๋ยวเราจะขึ้นมาบนนี้นะครับผม ทีนี้ปาไปดิโดนปะโดนปะ อุ้ยคุณผู้ชม ไม่โดนฮะเอาล่ะดาบ amethyst ตบไปหน่อยตบได้ไหมอุ้ยเอฟเฟกต์ไม่มีผลกับมันเลยอ่ะงั้นขอเป็นบอกว่าดาบยักษ์แล้วกันนี่ตบไปดิ โดนตบไปที่หัวเลยอุ้ยเลือดลดโคตรน้อยอ่ะหรือมังกรมาโดน buff มาวะเนี่ยอุ้ยดิคุณผู้ชมตบแทบไม่เข้าเลยฮะอุ้ยโหดเหรอโหดเหรอเฮ้ปาไปอีกรอบดิอุ้ยค้างไหนดูซิมีของอะไรพอใช้ได้อีกหรือเปล่านะโอ้ อุ้ยนี่ไงมีดาบนี้อยู่นี่หว่าแล้วก็จะมีเป็นระเบิดด้วยนะครับผม ว่ะแล้วถ้าระเบิดล่ะได้ผลไหมถึงเวลาฮะจัดให้มันเลยละกันระเบิดไปดิอุ้ยระเบิดแรงจัดคุณผู้ชมระเบิดแรงจัดโอ้โหตายเลยฮะอุ้ยดาบนี้ไม่ต้องใช้เลยอะ bye bye นะมังกร โอ้คุณผู้ชมในที่สุดฮะเราก็จบความวุ่นวายนี้ได้ครับผมโอ้ของมันเยอะจัดเลยอะดูดิเอาเป็นว่ากลับกันเลยดีกว่า โอเคโลกตอนนี้ก็คือแบบค่อนข้างเละเลยฮะ ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมสามารถบอกว่าระเบิดภูเขานี้ง่ายเลยนะ อันนี้ก็ระเบิดเนี่ยครับผมแต่ว่าถ้าใช้ดาบนี้เนี่ยผมสามารถทะลวงบอกว่าพังมันได้หมดเลยอะดูดิอึบ แต่ละอันคือแบบเลือกใช้ค่ามังกรได้หมดเลย แล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผม ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ